สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกันอีกครั้งในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 แรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเรื่องแม่เหล็กและสมบัติของแม่เหล็กคุณครูธนพัฒน์มิสาคุณครูผู้สอนครับ นักเรียนครับพร้อมแล้วเราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยครับ แม่เหล็กและสมบัติของแม่เหล็ก นักเรียนครับแม่เหล็กเป็นวัสดุที่เป็นโลหะอย่างหนึ่งที่มีแรงดึงดูดวัตถุบางชนิดได้ครับ นักเรียนครับแม่เหล็กมีหลายรูปร่างครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเช่น แม่เหล็กรูปแท่งสี่เหลี่ยม แม่เหล็กรูปตัวยู แม่เหล็กวงแหวน นักเรียนครับแม่เหล็กออกแรงดึงดูดวัตถุบางชนิดได้ เราเรียกวัตถุที่แม่เหล็กออกแรงดึงดูดได้ว่าสารแม่เหล็ก สารแม่เหล็กเป็นโลหะได้แก่เหล็ก นิกเกิล โคบอลต์ ยางไม้ผ้า กระดาษพลาสติกแก้วและโลหะบางชนิดเช่นอลูมิเนียมทองแดงเงินเป็นวัตถุที่ไม่มีสารแม่เหล็กนะครับดังนั้นแม่เหล็กก็จะไม่สามารถดึงดูดได้ครับ นักเรียนครับแม่เหล็กมีสองขั้วนะครับนั่นก็คือ ขั้วเหนือกับขั้วใต้ ตัว N เป็นสัญลักษณ์แสดงขั้วเหนือ ตัว S เป็นสัญลักษณ์แสดงขั้วใต้ นักเรียนครับ แรงแม่เหล็กเป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างแม่เหล็กกับสารแม่เหล็กหรือแม่เหล็กกับแม่เหล็กคือแรงดึงและแรงผลัก โดยแม่เหล็กมีขั้วสองขั้วคือขั้วเหนือและขั้วใต้ ขั้วแม่เหล็กชนิดเดียวกันจะผลักกันต่างชนิดกันจะดึงดูดกัน แม่เหล็กเกิดแรงดึงดูดกันเมื่อนำแม่เหล็กสองแท่งที่มีขั้วต่างกันวางใกล้กัน แม่เหล็กเกิดแรงผลักกันเมื่อนำแม่เหล็กที่มีขั้วเหมือนกันวางใกล้กัน หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานเป็นการทดสอบความรู้ความเข้าใจเรื่องแม่เหล็กและสมบัติของแม่เหล็กนะครับอย่าลืมทำใบงานส่ง และกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ